เอาละสิครับทุกท่าน ล่าสุดนะครับนี่ทนายธรรมราชไปที่บก.ปคบ.นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่หนุ่มนะครับผมกำลังดำเนินรายการโหนกระแสอยู่ดีๆนะครับ ก็อัปเดตข่าว น่าจะมีสายรายงานแล้วว่าเฮ้ย ธรรมราชเพื่อนเก่าว่าอย่างนั้น เออ ไปร้องสอบอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาฟังทางพี่หนุ่มกรรชัยว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะว่ายังไงกับประเด็นนี้ ท่านใดมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบรันคลิปนี้จนจบ เอ ไอ เปิดการมองเห็นนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับทุกท่าน เพราะว่า ธรรมราชเล่นใหญ่แล้วนะโอเคพี่หนุ่มว่ายังไง
ครับก็ในระหว่างที่ผม ดำเนินรายการอยู่เนี่ยนะครับมีบุคคลบุคคลหนึ่งนะฮะได้มีการไปร้องตัวผมเอง นะครับที่กองปราบ นะฮะไม่ใช่ใครละฮะเพื่อนเก่าเองธรรมราช ธรรมราชไปร้องผมเองนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูภาพมาโชว์ให้เขาหน่อย อ่าเดี๋ยวดูนะดูนะ
ให้ดูภาพด้วย
อ่าเขาไปร้องเขาไปร้องผมเลยไปร้องรายการโหนกระแสเลย เดี๋ยวลองดูเขาไปร้องผมเรื่องอะไรนะไปร้องนะอ่ะ
เข้าไปเข้าไปลอง
ลองดูนะ
หรือเปล่าไม่ฮือเนาะ
ขอเวลาดึงหน่อยนะ
ขอเวลาหน่อยนึง
อืม
เออ
เนี่ยนะครับ
นี่
คือมันมีประเด็นอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวลองฟังพร้อมๆกันผมก็เพิ่งได้เขาเขาส่งคลิปมาให้เนี่ยว่าเอ่อทนายธรรมราชเนี่ยท่านเป็นผู้มีคุณูปการ
สุด อ๋อมีคนส่งคลิปให้
นะเขาก็อยากทำเพื่อประเทศชาตินะเขาก็เลยมีการไปร้องเพราะว่าครั้งหนึ่งในการโหนกระแสเนี่ยเคยมีการเอ่อทอล์กสินค้า
อืม
นะครับแต่ปรากฏว่ามันมีหนึ่งในบอสเนี่ยมานั่งในรายการ
อืม
อ่านะฮะก็คือบอสสวยแล้วแหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะบอสสวยมั้งใช่ไหม
อืม
อ่าบอสสวยมานั่งในรายการแล้วก็มาขายคอร์สออนไลน์ธรรมราชเขาเป็นมีคุณอุปการเขาก็เลยไปร้องผม
อืม
เอ้าเปิดดูสิ
มีการหัวเราะอีก
อ่าหากเขาเกิดความเสียหายจากการดูคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจเข้ามาสมัคร เป็นจำนวนไม่น้อย
เออ
เป็นนัยยะก็คือเพื่อให้ตำรวจได้ประกอบสำนวนคดีครับ
ไม่ทำไมทำไมถึงได้ถามเรื่องรายการนี้
เพราะมันมีตัวอย่างรายการนี้แล้วก็มีรายการอื่นที่แนบมาด้วยครับมันมีมันมีรายการอีกรายการหนึ่งก็คือของเอ่อที่เข้าข่ายในลักษณะแบบนี้
นี่นะฮะก็ โอเคครับธรรมราชทำดีทำยอดนะฮะเป็นผู้มีคุณูปการให้กับประชาชนชาวไทยสังคมไทยมากครับ
โอ้ทุกคนช่วยกันปรบมือเลยนะโอ้โห สุดยอด
ยอด นี่นะฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนดูหนังจบเลย
คุณทำ
ดูหนังจบนี่นะ
ต้องเยวต้องเยว
คือคือธรรมราชเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้ต้องอธิบายผู้ชมฟัง ไอ้คลิปเนี้ยนะฮะมันเป็นคลิปประมาณสักสองสามปีก่อนนะครับก็
อ๋ออืมอืม
มีทางฝั่งของเอ่อช่องเนี่ยเขาได้มีการขายสินค้าทอล์กสามนาทีดีแล้วนี่ผมชี้แจงผมพูดไปหลายครั้งตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดเรื่องนี้ผมก็พูดเรื่องนี้เลยนะ
อืม
เพราะมันมาจากเรื่องนี้ด้วยแหละผมถึงเปิด
อืม
นะฮะพอดีว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะมันเคยมีทางฝั่งของบอสสาวเนี่ยซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้หรอกเป็นบอสเป็นอะไรไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงไอคอนอะไรเลย
บอสสวย บอสสาว
เขาก็มาที่รายการแล้วก็มาซื้อทางช่องเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มานั่งในรายการผมก็นั่งทอล์กเขาเขาบอกเนี่ยเขาสามารถเอ่อขายออนไลน์นะสอนจะสอนออนไลน์เขาไม่ได้บอกเรื่องของการขายสินค้าด้วย
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยจ่าพิจิตรกระจัดพานชนดราม่าเอดิตเขาบอกว่าพี่หนุ่มเขาเห็นเทปนี้แล้วนะมันมีการ
อ่าใช่
ไปเผยแพร่นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่หนุ่มพูดจบกัน
และไอเนี่ยมันไม่มันดูแปลกๆนะพี่
อืม
ผมก็เลยไปดูอ๋อมันมีการเอาไปขายสินค้าเพิ่มผมก็เลยสั่งบอกว่าให้ลบคลิปนี้ทิ้งหมดแล้วห้ามนำไปเผยแพร่อีกนะผมนี่ให้ทีมงานผมบอกเลย
อ๋อ มีการแจ้งแล้วด้วย
แจ้งเลยห้ามเอาไปเผยแพร่นะนู่นนี่นั่นนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เลยมีการห้ามลักษณะแบบนี้มาคุยในรายการโหนกระแสเด็ดขาดทอล์กสามนาทีที่มีแบบไอ้มานั่งเอ่อออนไลน์ขายนะผมก็ไม่เอาเลยห้ามเด็ดขาด
แต่ผู้เสียหายที่มาแจ้งก็บอกว่ามาจากรายการโหนกระแส
อ่าเนี่ยนะฮะผมก็บอกผมไม่เอาเลยผมไม่ผมไม่เอาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันแต่ก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมไปชี้แจง
อืม
นะจนกระทั่งผมมารู้ว่าเป็นเรื่องนี้ ผมก็เลยโมโหก็เลยเปิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเพราะที่มาที่ไปไปจากคลิปนี้แหละ อ่าแต่ก็ขอบคุณธรรมราชนะขอบคุณธรรมราชนะครับ
อืม คนดี
คนดีของสังคมไง
คนดีของสังคม
เออโอ้โหตายแล้ว
ช่วยซักสะอาด
เนาะอ่ะโอเคนะครับ อ่ะ
อ่ะก็ เออจริงๆอ่ะเทปนี้ผมก็พยายามหาต้นฉบับ นะครับ ก็พยายามดูเอ้ยมันมันมันแค่หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเนาะ ส่วนใหญ่ที่เอาไปแชร์กัน ทีเนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีการตัดต่อใหม่ นะครับ เพราะ คลิป คลิปอีกอันนึงนะครับผม มันไม่เหมือนกันกับ อันที่ธรรมราชเอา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 ไปลงอ่ะนะครับผม มันน่าจะเป็นเพจที่เขาที่เขาทำลงอ่ะนะครับผม อ่าก็คือใส่ภาพใส่อะไรใหม่นึกออกไหมครับผมเป็นพี่หนุ่มพูดจริงนะเป็นคุณสวยพูดจริงนะครับผมแต่ว่าภาพประกอบน่ะมันเหมือนกับว่าตัดต่อเข้ามาใส่เพิ่มใหม่ ส่วนอีกอันนึงนะครับผม ผมก็ไปดูอีกเพจหนึ่งนะฮะปรากฏว่าการบรรยายภาพตัดต่อ เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันกับของธรรมราชผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคลิปเต็มๆอ่ะมันกี่นาทีกันแน่ อ่าที่ผ่านรายการพี่หนุ่มตอนนั้นอ่ะนะครับ เออ มันสามสี่ห้านาทีหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่ฟังฟังดูแล้ว มันไม่มีเรื่องของสินค้า นะครับ ก็ไม่เห็นมีการพูดถึง ดิไอคอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก แต่พูดแต่เรื่องการสอนคอร์สออนไลน์แต่พี่หนุ่มน่าจะมารู้ภายภายหลัง หรือรู้ในขณะที่กำลังนำเสนอแต่ก็ปล่อยให้นำเสนอจบจบเทปนั้นไป นะครับเออ แล้วก็ ไม่พอใจแล้วก็แบบปฏิเสธแล้วก็ไม่รับ การสอนลักษณะนี้อีกเลย นะครับมันก็หลายปีมาแล้วเนาะ เออก็ ก็เดี๋ยวก็ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะเพราะว่าพี่หนุ่มแกก็เป็นคนเปิดเรื่องนี้ด้วย นะครับพี่หนุ่มเป็นคนเปิดเรื่องนี้ด้วยนะครับ เออ ที่จริงอ่ะธรรมราชอ่ะถ้าอยากจะเท่อยากจะหล่อหรืออยากจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่านี้ อย่างที่พี่หนุ่มพูดไว้นั่นแหละว่า มาช้าไป นะครับทำไมถึงพี่หนุ่มบอกว่ามาช้าไปคือความหมายผมมองอย่างนี้นะธรรมราชเองอ่ะก็พูดนะพูดที่อยู่บกปคบนี่แหละเขาพูดอยู่ว่ามันไม่ช้าหรอกถ้าเรื่องของอายุความเรื่องของประชาชนอะไรอย่างเงี้ย ธรรมราชบอกว่ามันไม่ช้า แต่ที่ผมมองว่ามันช้าเหมือนกับพี่หนุ่มคือหมายความว่าถ้าธรรมราชเนี่ย ตั้งใจที่จะช่วยประชาชนจริงๆอ่ะจะต้องเป็นผู้ดำเนินการเองตั้งแต่แรก แล้วก็ร้องพี่หนุ่มโดยที่พี่หนุ่มยังไม่ได้เปิดเรื่องนี้หรือคนอื่นๆยังไม่เคลื่อนไหวเรื่องนี้ และธรรมราชเป็นคนทำมันก็จะดูดี นึกภาพออกไหมครับทุกท่านมันจะดูดีแล้วมันก็จะดูเท่ ดูแบบ อลังการอะไรอย่างเงี้ยดูตัวดูว่า ตัวเองน่ะเป็นพระเอกในเรื่องนี้อะไรทำนองเนี้ย นะครับแต่ปรากฏว่าทนายมามา มาตามหลังคนอื่นที่เขาทำไปเสร็จแล้ว <laughs> ทำไปหมดแล้ว เออเพียงแค่ว่าพี่หนุ่มเคยนำเสนอเรื่องนี้เมื่อสองปีสองสองสามปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนำคลิปตรงนี้มา มาให้เจ้าหน้าที่ สอบรายการโหนกระแสหรือสอบพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยดูแบบ เอ่อไม่ค่อยน่ารักอะไรทำนองนี้ใช้คำนี้แล้วกันนะใช้คำว่าไม่ค่อยน่ารักแล้วกันนะก็ไม่อยากจะใช้คำที่แบบมันดูแบบ ไม่สุภาพนะ <laughs> แต่ให้พี่น้องประชาชนคอมเมนต์กันเอาแล้วกันว่า ลักษณะแบบของทนายธรรมราชเนี่ยควรจะยังไงที่ ควรจะว่ายังไง นะช่วยกันทุกท่านก็ช่วยกันพิจารณาเอาแล้วกันทุกท่านก็ลองพิมพ์เข้าไปเลยนะครับพิมพ์เข้าไปใน เอ่อ Facebook YouTube TikTok อะไรเนี่ยนะครับผมพิมพ์ไว้เลยว่า เอ่อบอสสวยออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่ม นะครับผมสอนออนไลน์อะไรทำนองเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นคลิปมามันจะขึ้นมาประมาณสัก สองสาม คลิปที่มีคนแชร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่เหมือนกันแต่ละคลิปมันจะไม่เหมือนกันแต่นาทีครึ่ง นาทีครึ่งเหมือนกันเลย นะครับแต่สองสามคลิปน่ะเนื้อหาเนี่ยจะไม่เหมือนกันไอ้รูปภาพที่มันเอามาเอามาแปะแต่คำพูดพี่หนุ่มกับ บอสสวยอะไรเนี่ยมันก็คำพูด การพูดเหมือนเหมือนเดิมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ก็ลองไปดูนะแต่ว่าบางช่วงก็พูดไม่เหมือนกันแสดงว่าเทปนี้ก็ ผมไม่รู้ว่ากี่นาทีมันก็น่าจะหลายนาทีอยู่ แต่ว่าคนที่ตัดมานาทีครึ่งนาทีครึ่งอะไรเนี่ยตัดมาคนละช่วงหรือเปล่าหรือยังไง นะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนลองไปติดตามกันดูสำหรับประเด็นนี้ นะครับอ่ะก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มนะครับผม นะครับมีคนถามนะ นะแต่ก็เออนะครับผม ก็ว่ากันไป นะ รอลุ้นรอลุ้น ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ทนายธรรมราชก็สมใจเลยนะสื่อสื่อเยอะไงรอบล้อมเลย นะในวันนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ